สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Crypto Tracker โดยการใช้ ReactJS กันนะครับพูดง่ายๆก็คือวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาสร้างเว็บแอปนะครับที่สามารถติดตามราคาของ Crypto Currency ได้นั่นเองนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากนะครับโดยที่ผมจะพาทุกคนมาเขียนโค้ดนะครับไม่เกิน 80 บรรทัดนะครับเป็นยังไงนะครับเจ๋งมากๆนะฮะเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนมาเริ่มลงมือเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งGitHub ไว้ให้นะครับ พร้อมกับตัว API นะก็คือทั้งโค้ดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น API ของ CoinGecko นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว library ตัวนี้ครับ จะเป็นEzReactTable นะครับที่เราจะเอามันมาทำในส่วนของ ตารางนั่นเองนะครับ เอาไว้แสดงข้อมูลแบบง่ายๆเลยนะครับอ่ะตามนี้นะครับทุกคน จากนั้น Website ที่ผมใช้เขียนโค้ดนะครับก็คือจะเป็น codesandbox.io นะครับ ทุกคนก็สามารถพิมพ์ว่า react.new ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ gen project React มาให้ทุกคนได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับในส่วนของตัวนี้ก่อนก็คือ dependencies นะครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งเป็นตัวนี้ครับก็คือ EzReactTable ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า easy-react-table นะครับอ่ะกด enter ไปนะครับ โอเคนะฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่ด้านบนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยให้ทุกคนนะครับทำการimport ในส่วนของ use state แล้วก็ use effect มานะครับ from React นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ import ในส่วนของ EzReactTable มานะครับ from EzReactTable ตามนี้นะครับอ่ะนะครับผม จากนั้นเนี่ยมาที่ component ของเรานะครับ ซึ่ง component ของเราเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง state ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นstate ชื่อว่า coins นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน set coins นะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะเรียกใช้ use state นะครับกำหนด initial state นะครับ เป็น array เปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาทำการสร้างนะครับในส่วนของฟังก์ชัน เอาไว้สำหรับการ fetch coins นะครับ หรือว่า fetch ข้อมูลของ crypto ของเรานั่นเองนะครับ ก็ฟังก์ชันตรงนี้จะเป็น async นะฮะ โอเค ผมจะมีการใช้ try นะครับ แล้วก็ catch นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามี error อะไร เดี๋ยวผมจะให้มัน alert ขึ้นมาว่า API error นะครับ โอเค ตามนี้ฮะ จากนั้นเนี่ย ข้างใน try ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยสร้างตัวแปร res ขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเอาไว้เก็บข้อมูล response ที่เราจะมีการยิงนะครับfetch ไปนะครับ เราจะมีการใช้ await แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน fetch นะครับ ซึ่งเราจะ fetch ไปที่ไหนก็ตามนี้เลยครับ URL ของ API ของเรานะครับ เอามาวางลงไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับหลังจากเรา fetch มาได้ข้อมูลนะครับ มาไว้ใน response แล้ว ผมจะทำการแปลงข้อมูล JSON นะครับให้เป็น JavaScript object นะครับ ก็เดี๋ยวเราสร้างตัวแปร data มานะครับ แล้วก็ใช้ await นะครับ ตามด้วยดึงตัวแปร response มา แล้วก็ใช้ method .json ตามนี้ครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการแปลง JSON นะครับเป็น JavaScript object เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ต้องมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน set coins เพื่อที่เราจะได้ไปอัปเดตข้อมูลไปใน state นั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับก็ให้ทุกคนนะครับเรียกใช้ฟังก์ชัน set coins แล้วก็เราจะส่งนะครับ data ไปตามนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเรียกใช้ในส่วนของuse effect นะครับ ซึ่ง use effect นะครับก็คือหลังจากที่ component เนี่ยมีการ did mount ใช่ไหมครับ ก็คือหน้าเว็บของเราเนี่ย render เสร็จปุ๊บ ผมก็จะให้มันเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน fetch coins ตัวนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็มาเรียกใช้ use effect ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะเรียกใช้นะครับฟังก์ชัน fetch coin นะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับทุกคนส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลอะไรบ้างจาก API ตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวแปรชื่อว่า columns นะครับ ซึ่งตัวแปร columns เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการส่งไปให้ตัว EzReactTable ของเรา เพื่อที่เราจะได้เอาข้อมูลเนี่ยแสดงออกมาได้นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนมาสร้างตัวแปรชื่อว่า columns นะครับ ก็ข้างในนี้นะฮะเราจะมีการเก็บเป็น object นะ ตรงนี้เราจะเป็น array แล้วก็มี object นะครับ object ตัวแรกนะครับก็คือผมจะมีการกำหนด title ก่อน title ตรงนี้ก็จะใช้เป็น name แล้วกันนะครับ แล้วก็ key นะฮะ ซึ่ง key ตัวนี้ก็คือเราเนี่ยจะไปเอาข้อมูลนะครับจากตัว API ตัวนี้ key ที่ผมจะเข้าถึงหรือว่ากำหนดให้ก็คือจะเป็น name ตัวนี้ นั่นก็คือจะเป็นชื่อของคริปโตแต่ละเหรียญนะครับ โอเค ก็มาวางใส่ไว้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือ เราจะมีการกำหนดขนาดความกว้างของตัวคอลัมน์นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้กว้างสัก 200 แล้วกันนะครับตรงนี้อย่าลืมคอมมานะฮะ จากนั้นนะครับผมจะมีการ render นะครับ ซึ่ง render นะครับ ก็เราจะมีการรับ parameter มา 2 ตัว นั่นก็คือจะเป็น value หรือว่าค่านะครับ แล้วก็ object นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ return นะครับ ตรงนี้ผมจะให้มัน return นะฮะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้าง div ขึ้นมานะครับ จากนั้นข้างใน div ตัวนี้นะครับ ผมจะมีการกำหนด style นะครับ display เป็น flex นะฮะ align items เป็น center นะครับ จากนั้นนะฮะข้างใน div ตัวนี้นะครับ เราจะมีรูปภาพนะครับ รูปภาพตรงนี้ผมจะกำหนด height ให้มันก็คือ 20 พิกเซล แล้วก็ width 20 พิกเซลนะฮะ แล้วก็ src ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยเราจะเข้าถึงนะครับในส่วนของรูปภาพก็คือจาก object ที่เรารับเข้ามานะครับ ก็ตรงนี้มาดูก็คือจะเป็นตัว image ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งในการเข้าถึงนะครับผมก็จะดึงตัว parameter object ตรงนี้มานะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะมีการใช้ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ optional chaining นะครับ ก็คือ question mark เป็นการเช็คว่า object เนี่ยมีนะครับในส่วนของตัวก็คือมีตัว property image ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยก็ให้แสดงข้อมูลรูปภาพออกมานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะกำหนด alt นะครับเป็น coin นะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะผมจะมีในส่วนของ span นะครับ span ตรงนี้เนี่ยเราก็จะกำหนดstyle ให้มันนะครับ ก็คือจะเป็น margin left 10 pixel นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าถึงชื่อนะครับของเหรียญนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ ดึง object มาใช้ optional chaining เข้าถึง name ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับผม จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็ต่อจาก object ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปเนี่ยก็คือเราจะมีการสร้างนะครับtitle นะครับ ตรงนี้จะเป็นราคานะครับ price นะฮะ จากนั้นก็จะมีการกำหนด key นะครับ key ตัวนี้ที่ผมจะเข้าถึงข้อมูลก็คือจะเป็นในส่วนของ current price ตรงนี้นะฮะ ก็ดึงมานะครับ จากนั้นนะครับผมจะกำหนดความกว้างให้มันสัก 100 นะฮะ แล้วก็ผมจะมีการ render นะครับ ตรงนี้เราก็จะรับ value กับ object มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ return ตรงนี้เนี่ยก็ return ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้ทุกคนสร้าง div ขึ้นมา จากนั้นข้างใน div ตัวนี้นะครับ เราจะมีการใช้template literal นะครับ ซึ่งในการแสดงราคาเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ backtick นะฮะ แล้วก็เราจะมี dollar sign นะฮะสองตัวนะครับ จากนั้นก็จะดึงvalue parameter ตัวนี้มานะครับ ซึ่งไอ้ dollar sign ตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องหมายของdollar sign คือสกุลเงินนะครับ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นการแสดงนะครับข้อมูลออกมาตามนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการแสดงในส่วนของราคาขึ้นลงนะครับ หรือว่าราคาเวลามันบวกก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ หรือว่ามันติดลบก็จะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้ฮะเดี๋ยวให้ทุกคนเพิ่มนะครับตัวข้อมูลตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ title นะครับว่า change แล้วกันนะครับ แล้วก็ key นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าถึงนะฮะในส่วนของตัวนี้ครับ price change percentage 24h นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนก๊อปมาเลยนะครับเอามาใส่เป็น key ไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็คือผมจะกำหนดความกว้างนะครับ 100 นะฮะของคอลัมน์ตัวนี้ฮะ แล้วก็ render นะครับ เราก็จะรับ value แล้วก็object มาเหมือนเดิมนะฮะ return นะครับ แล้วก็ return นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะสร้าง div ขึ้นมานะครับ จากนั้น div ตัวนี้นะครับก็ผมจะมีการกำหนด style ให้มันนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะมีการกำหนดสีของตัวราคานะครับ เราจะมีการเช็คโดยการใช้ ternary operator แล้วก็ผมเนี่ยจะมีการใช้ method ตัวนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยใช้ slash ก่อน slash แล้วก็ dash slash นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการเช็คในส่วนของตัวลบตัวนี้ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนมาดูที่ API อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันติดลบอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าราคามันติดลบอย่างเงี้ย ผมจะให้มันเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดลบก็ให้มันเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ เราก็จะมีการเช็คว่ามันมีลบอยู่หรือเปล่านะครับ ในส่วนของตัว ราคาเนี่ยนะครับ โดยการใช้ method ตัวนี้ครับ ก็คือ test นะครับ แล้วก็เราจะส่ง value ที่เรารับเข้ามาเนี่ยไปนะครับ คือตรงเนี้ยมันก็จะเช็คว่ามันมี string ที่มัน match กันหรือเปล่า ในที่นี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวขีด มันก็จะหมายถึงว่าเออราคาเป็นลบนะครับ ถ้าเกิดราคาเป็นลบจริงใช้ ternary operator ครับ question mark ตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าราคาเป็นลบจริง ผมจะให้สี color ก็คือสีฟอนต์เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ โค้ดสีก็จะเป็นFF 0374 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่จริงก็คือราคาเนี่ยไม่ได้ติดลบหรือว่าเป็นบวกนะครับ ราคาขึ้นก็ให้เป็นสีเขียว ก็จะใช้ โค้ดสีนะครับ 06 A 8 4 7 นะครับตามนี้ครับ ก็จริงๆเนี่ยสามารถที่จะเช็คโค้ดดูได้นะ เดี๋ยวผมจะพาเช็คนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับผมโอเค จากนั้นข้างใน div ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็คือเราเนี่ยจะดึงค่านะครับ ก็จะเป็นตัว price เนี่ยมาแสดงนะครับ ราคาขึ้นลง ก็จะ เอา value มาแสดงแล้วก็ ผมจะใส่เปอร์เซ็นต์ด้านหลังด้วยนะครับ มันก็จะเป็นราคาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ว่ามัน ขึ้นลงเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยส่วนต่อไปก็คือเราจะเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาแสดงนะครับ โดยการเรียกใช้ตัวนี้ฮะ EzReactTable นั่นเองนะครับก็มาที่ด้านล่างเลย ตรงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะมีการเรียกใช้นะครับตัว EzReactTable นะครับ แล้วตัว EzReactTable เห็นไหมพอผมเรียกใช้เสร็จทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีเป็นเหมือนกับว่า mock up ขึ้นมาเห็นปะเป็นแบบเหมือน wireframe อะนะครับ ตามนี้ให้เรารู้ว่าอ่ะ table มาแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล เพราะว่าผมยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้มันนะครับ ข้อมูลตัวแรกเลยที่เราจะส่งก็คือจะเป็น cols นะครับ cols นี้ก็จะเป็นคอลัมน์นี่แหละนะครับ มันจะมีคอลัมน์3ตัวใช่ป่ะ ที่จะเป็น name เป็น price แล้วก็ change ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะส่งตัวแปรตัวนี้มาเลยนะครับ คอลัมน์ตัวนี้เอามาใส่ไป เห็นไหมฮะ พอผมกำหนดคอลัมน์ปุ๊บนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีชื่อมาละ name price แล้วก็ change ก็ตามที่เรากำหนดตามนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ โอเค จากนั้นส่วนต่อไปครับก็คือจะเป็นข้อมูลละ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราจะดึงมาจากอะไร ก็จะดึงมาจาก state coins นั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากเรา fetch ข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราอัปเดต state ก็จะเก็บไว้ในตัวแปร coins ตัวนี้ที่เป็น state ของเรานะครับ โอเค ก็จะส่งข้อมูลไปให้ครับ ตรงนี้เราจะส่งก็จะส่งไปให้กับ data props ตัวนี้ครับ เราจะส่งในส่วนของ coins state ตัวนี้ไปนะครับ โอเคนะฮะ นี่ฮะ สังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าตอนนี้ฮะตัว tracker ของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว เห็นไหมนี่นะครับ เท่มากนะครับ เจ๋งมากๆนะฮะ ทีนี้ยังไม่เสร็จครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะกำหนด ในส่วนของ dark mode ให้มันแล้วกัน ผมต้องการเป็นสีแบบ dark mode เห็นไหมครับ เป็นสีดำแล้วเท่เลยนะครับ แล้วก็ผมจะกำหนดในส่วนของ title นะครับ เดี๋ยวมีชื่อหน่อยแล้วกัน ชื่อเขียนว่า Crypto Tracker นะครับ พอเราเพิ่มชื่อปุ๊บ ก็จะมีชื่อขึ้นมาด้านบนตรงนี้เห็นไหมนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกำหนดนะครับในส่วนของ default sort นะครับ ก็คือผมจะให้มันสามารถ sort ตาม name นะครับ ก็คือจะเป็น name ตรงเนี้ยอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ refresh ก่อน เห็นไหมครับ มันจะมี ลักษณะเป็นตัวสามเหลี่ยมเนี่ยขึ้นมาเป็น caret ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถคลิกได้เห็นไหมมันก็จะ sort ตามนี้ นี่ฮะ เห็นไหมมันก็จะเอาตัวที่มัน sort ตามชื่อเนี่ยขึ้นมาก่อนเห็นไหมฮะ มันก็จะจัดลำดับอะไรของมันไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็จะมีกำหนดสีตัว table ของเราได้ด้วยนะ โดยการใช้ accent color นะครับ อย่างเช่นผมจะกำหนดเป็นสีนี้นะ FFBC03 ก็คือจะออกเหลืองๆแบบนี้หน่อยนะครับ หรือจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องกำหนดก็ได้นะ มันก็โอเคอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เผื่อใครอยากกำหนดก็ใช้เป็นตัวนี้ได้เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ทิ้งไปแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ ผมจะกำหนดความสูงของตัวตารางของผมนะครับ table ของผมก็สัก 300 แล้วกัน นะครับ ก็กำหนดตามนี้เห็นไหมฮะ โอเค สวยงามครับทุกคนเห็นไหมนะฮะ นี่เราสามารถดูราคาของคริปโตนะครับว่ามีตัวไหนขึ้นตัวไหนลงบ้างนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็สามารถ sort ได้นะครับ สามารถ search ได้เช่นกัน อย่างเช่นผมต้องการรู้ว่าตอนนี้ Bitcoin นะครับ ราคาเท่าไหร่เห็นไหม ก็สามารถ search ได้แบบสบายๆเลย กดลบทิ้งไปได้ เห็นไหมฮะ นะครับ และที่สำคัญก็คือเราสามารถเปลี่ยนตัว sort ได้ด้วยนะ อย่างเช่นตรงนี้ผมต้องการ sort โดยการ ตามราคาอะไรแบบเนี้ย ก็เปลี่ยนตามชื่อเลยครับ ตรงนี้เราไปดูว่าชื่อ key ก็คือ current price ใช่ไหม ต้องชื่อตรงนะครับ มาใช้เป็นตัวนี้ดู กด save ไป ลองมา refresh นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ sort นะครับตามราคาได้แล้วเห็นไหม มันก็จะเอาตัวที่น้อยที่สุดขึ้นมาเวลาที่ผมแบบเนี่ย sort นะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นแบบตัวที่มากสุดก็จะขึ้นมาก่อน เห็นไหม ตามนี้เลยนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของ Crypto Tracker ของเรานะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในการทำ Crypto Tracker โดยการใช้ ReactJS นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ